ยอดมีชัยเหมือนที่ผมบอกแล้วครับว่าใครนกใครครับ มีนกมีนับหรือเปล่าเป็นคำถามแต่ว่าเรามาชมมาเชียร์คู่นี้ก่อน เพราะว่าเราเรียกเลือดครับเกิดบาดแผลเมื่อยกสองที่ผ่านมานี่ยกสามแล้วครับ วันวิเศษลูกบ้านใหญ่กางเกงสีแดงน้ำเงินมเหศวรศิษย์หนุ่มน้อยหรือว่าสิงห์ป่าตองเดินแล้วครับหางคิ้วมีบาดแผลเกิดขึ้นแล้วครับของทางด้านมเหศวร
เอาละครับนี่เป็นยก อาถรรพ์นะครับ เปิดหัวมาก็จบที่ยกนี้ครับเมื่อสักครู่ครับสิงห์ทองน้อยเอาชนะน็อกไปครับล้มลงไปครั้งหนึ่งครับมเหศวรครับโอ้หายไปปีเศษๆร่วมสองปีครับ
ครับ
มีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าหัวใจน่ะสู้ครับเดินเข้าหาต่อ
การผ่านมวยชื่อมวยก็อยู่ที่มเหศวรแล้วครับแต่ว่าความสดความห้าวของร่างกายนี่ฮะ จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าหมูวงในนี่พลิกเหลี่ยมไม่ไปครับตีกรรมการแยกพอดีครับ เห็นช่องแล้วครับมเหศวร อยู่นอกโดนศอกโดนแข้งโดนหมัดได้แต่ถึงตัววงในก็วัดกันหน่อย
เล่นลูกหนักครับเล่นลูกหนักครับมเหศวรโอ้โหต่อยขวาลำตัวแล้วก็จับได้ครับจับได้วันวิเศษแม่พยายามหมุนออกข้างครับตัวหลุดออกไปนอกเชือกนะครับกรรมการจำเป็นต้องแยกแหละครับแล้วก็สับมือชกต่อครับมเหศวรเดินเร็วนะครับเอกเมืองนนท์สั่งลุยแล้วนะครับโอ้โหแข้งกับหมัด
เอาละครับหนักๆแรงๆใส่กันแล้วครับมวยรุ่นพี่โดนซ้ายครับ ต่อยแม่นครับวันวิเศษจับแล้วเตะเข้าไป ดอนติดเชือกบวกศอกศอกกับหมัดบวกกันจังหวะใครดีใครอยู่ต่อยแล้วครับมาใจพี่หรือใจน้อง ทิ่มเขาเข้าไป มาชื่นชมพี่เลี้ยงทีมงานของมเหศวรที่หยุดเลือดได้ด้วยครับเลือดไม่ไหลครับ
อืมยอดเยี่ยมนะครับเดินต่อครับ เดินอย่างมีความหวังครับเตะขวาครับหมัดซ้ายของวันวิเศษ วันวิเศษก็ยังนิ่งอยู่นะครับยังไม่มีลูกตกใจนะครับเอาละครับพยายามจะบวกศอกคืนครับเรียกเลือดคืนบ้างครับต่อยซ้ายแล้วก็ขึ้นบนครับโอ้ยจะไปยืนตัวแข็งครับ มเหศวรลุยหนักเหลือเกินครับงัดศอกมาครับวันวิเศษ
ถอดใจไม่ได้ครับต่อยมวยรุ่นพี่นี่ขู่แล้วครับนั่งขู่ทั้งเอาจริงนะทางด้านมเหศวร อย่างน้อยวันวิเศษก็กดดันด้วยบาดแผลหางคิ้วด้านขวาครับ ถือว่า แผลนี่ เปิดพอสมควรเอาอีกครับย้ำที่เก่าเวลาเดิมศอกซ้ายสับเข้าไปครับแต่ว่าไม่สนแล้วครับมเหศวร หัวใจรุ่นพี่วัยยี่สิบสองปี หมดไม่หมดไม่สนนะเดินขู่ไว้ก่อน
ถีบเอาไว้ครับวันวิเศษครับ หมัดขวาครับเตะขวามาเตะซ้ายโต้ครับวันวิเศษครับ มเหศวรแม่อุ้ยพยายามจะต่อยลำตัวครับโยนเข่าขวาครับมเหศวรแล้วก็จับได้จับได้ตีได้ไหมครับตีได้ไหมตีเข่าขวาครับแล้วก็เนี่ยครับไล่แขนเอาไว้ตีเข่าขวา แม่ กรรมการแยกออกมาครับ
เข้ามาสู่ช่วงปลายยกที่สามครับ ปลายยกครับไม่ถอดใจอย่างเดียวครับทางด้านวันวิเศษ นี่ฮะนิ่งๆแต่ว่าดูฮะรุ่นพี่ต่อยหมัดครับบวก โอ้โหจังหวะบวกจังหวะแรกนี่โดนโดนต่อโดนทั้งคู่จับในสับศอกอีกโอ้โห
สับคืนทันควันเหมือนกันครับมเหศวรครับโอ้โหต่อยขวาลำตัวโดนหมัดซ้ายคืนครับโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับพักก่อนนะ
หัดใหญ่นะครับภาพช้ามาแล้วครับยกที่ผ่านมา
นี่ครับเดินไม่หยุดนะครับ เจอเกี่ยวครับก้นจำเบ้าแต่ว่าลุกขึ้นมาเร็วครับจังหวะเตะซ้ายของวันวิเศษบวกหมัดขวานะครับมเหสวน ลูกนี้โอ้โหหมัดซ้ายนี่หน้าหงายไปเหมือนกัน ต่อยซ้ายลำตัวนะครับแล้วก็ขวาบนครับติดกาดติดนวมนะครับผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับวันวิเศษครับแต่ว่าลูกเดินนี่น่ากลัวจริงๆนะครับทางด้านของมเหสวนครับแล้วก็จะเดินไม่หยุดในยกนี้ครับยกที่สี่
สู้กันต่อแล้วครับ หัวใจต้องใหญ่กว่าตับเข้าไว้ครับโดยเฉพาะรุ่นน้องวันวิเศษ ซ้ายขวาคืนสับศอกครับโอ้ แกพยายามจะเปิดแผลขยายบาดแผลตลอดครับเพลงศอกของวันวิเศษตอนนี้คลุกวงใน ยังตีกันไม่ได้ครับเหลี่ยมเข่ายังทันกันอยู่
ก็เดินไปข้างหน้าอย่างมีความหวังแล้วครับ เดินเข้าหาครับเตะซ้ายครับวันวิเศษครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่โดนขวาลำตัวครับต่อยลิ้นปีแล้วก็มีล่างสลับบนครับ วันวิเศษตีหัวเข้าบ้านครับไม่แลกซึ่งหน้าแม่ดักแข้งซ้าย มเหสวนเดินลุยต่อแม่จะสับศอกขวาแทงเข่าขวาได้ครับศอกซ้ายไม่เข้ายิบเย็บขวาได้เตะซ้ายมาครับวันวิเศษ
แรงจูงใจคนละแบบแล้วครับ วันวิเศษก็ต้องการเป็นมวยฟอร์มสดขึ้นมาแล้วครับในขณะที่มเหสวน ต้องการคืนฟอร์มเรียกศรัทธากลับมาภาคใหม่เพื่อโลดเล่นในยุทธจักรตรงนี้ของศึกเกียรติเพชรต่อไปครับเอาวงในตีกันคนละทีโอ้เหลี่ยมเข่ายังขึ้นบนไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองของนักมวยนะครับไม่มีตกล็อกครับนักมวยตอนนี้ครับ ขอให้ซ้อมครับมีรายการได้ชกอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับโอ้ลูกนี้นี่แกล้มบ่อยครับ อ่ะไม่เป็นไรครับไอ้ล้มก็ส่วนล้มครับลุกขึ้นมาครับสู้ครับเดินไปอย่างมีความหวังอย่างที่เรียนครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะแข้งมาคืนแข้งโอ้ยแข้งขวาดีครับ เกี่ยวได้เอาหน้าหงายเหมือนกันครับทางด้านของวันวิเศษ
เอา ล้มได้ก็ลุกได้คุณป๋องตอนนี้ ลุกขึ้นมาสู้ฮะ จังหวะมเหสวน ปีเข้าไปต่อยหมัดหนึ่งสองแต่ว่าบวกซ้ายครับ เอาลำหนักๆกะสับทีเดียวให้อยู่เลยแต่ว่าไม่สนครับมเหสวนลงทุนต่อ แข้งกับหมัดทีบสกัดเอาไว้ครับ หัวใจดีครับ นี่ฮะสายเลือดดีพันไก่ตีนะครับแต่ว่าตีเข้าไปครับมเหสวน โอ้เอา
ประภัยประเทศครับแยกออกมาครับ ไม่หวั่นครับ จิบจิบครับเลือดแผลแค่นี้ครับเตะขวาครับมเหสวนแข้งซ้ายของวันวิเศษบัตรหนึ่งสองมเหสวน ขยับไปต่อครับ ขยับไปต่อครับเตะขวาครับอ้าวขวาคืนมาไม่ยอมขาดทุนแล้วครับนี่ครับแข้งซ้าย บางจังหวะก็ชิงออกก่อน
นี่ฮะนักมวยพัฒนาขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ก็ต่อยเต็มเหนียวกันนะสุดสุดเหมือนกันครับทางด้านมเหสวนดูครับไปแต่ละดอกนี่หนักๆเน้นๆใส่เข้าไป ยังอยู่ได้ครับทางด้านวันวิเศษ
ก็ตีดีนะครับมเหสวนครับแต่จังหวะเข้าเบรกไม่ได้ครับ วันวิเศษนี่รวบจับเพื่อรอกรรมการแยกครับ แผนใครแผนมันครับอยู่ที่กลยุทธ์ในการชกหมัดขวาครับมเหสวนแทงซ้ายครับวันวิเศษเตะขวาขวาโต้ไปจากมเหสวน
หายไปนานแต่กลับมาถือว่าชกได้ดีไว้ดีเลยครับทางด้านมเหสวนหมดยกที่สี่ครับยังเหลือให้ลุ้นอีกยกเดียวยกหน้าพักให้น้ำก่อนครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะออกซ้ายหน้า สับศอกซ้ายครับวันวิเศษครับมเหสวนถึงตัวตีครับต่อยขวาลำตัว แล้วก็มีล่างสลับบน ไม่แลกซึ่งหน้าครับวิเศษครับ พยายามพลิ้วออกขวาทีซ้ายทีครับ เตะหลุดนะครับได้แข้งขวาแต่ว่าไปเสียหลักซะ ต่อยขวาลำตัวครับพยายามจะบวกศอกซ้ายครับวันวิเศษ แล้วก็เตะขวาครับแยบซ้ายแล้วเตะขวาคืน
นี่ครับมวยชกสนุกผู้หลักผู้ใหญ่ของเราหลายท่านชมอยู่แล้วก็บอกว่ามวยชกกันสนุกเหลือเกินครับท่านอุทัยทัพอาสาที่ปรึกษานายกอบจปราจีนบุรีแล้วก็ท่านดรช้างดรอภิชาระยับศรีก็มานั่งอยู่หน้าจอช่อง เจ เค สิบแปด ด้วยกันนะครับ มาบอกชื่นชมมวยสู้กันดีเหลือเกินชกกันสนุกครับยกที่ห้ายกสุดท้ายคู่ที่สองครับ เกมยังเป็นไปได้ทั้งสองมุมนะครับอะไรก็เป็นไปได้มวยไทยไก่เดือย จุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าบีบเกมต่อเข้าไปครับทางด้านมเหสวนน้ำเงินครับมวยจากอุบล สาดซ้ายเข้าไปสกัดเตะลูกนี้หมุนเลย
เตะซ้ายโอ้โหแข้งนี้ครับ โอ้โห มาล้มทั้งยืนครับ เท้าหลักไม่ดีด้วยครับมเหสวนครับอือหือ ยิ่งเจอโจทย์ยากไปกันใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องหมัดถีจับยัดแล้วล่ะครับ เดินเข้าไปครับมเหสวนครับ ถีบ หมัดขวาครับเจอศอกอีกโอ้โหไวเหลือเกินครับอาวุธของวันวิเศษ
โอ้ครับ เกิดเป็นแผนกันแล้วตอนนี้ครับ แผนเกมรับของวันวิเศษก็งัดเอามาแล้วว่าต้องรับแบบไหนฮะ หลบไม่ได้หนีไม่ออกก็จังหวะโดนก็ต้องโดนแล้วครับ มวยจะเก่งได้ก็ต้องมีทั้งโดนแล้วมันไม่โดนก็ภูมิต้านทานก็อาจจะไม่เยอะนะคุณป๋อง
ใช่ครับ
<laughs>
นี่กีฬาต่อสู้กีฬาปะทะครับ ถ้าเกิดไม่อยากจะโดนนี่ต้องไปเล่นพวกเทเบิลเทนนิสอะไรที่ไม่ต้องปะทะกันนะครับ
ครับแต่จึงเป็นที่มาคำว่ากระดูกมวยตรงนี้แหละครับ โดนบ่อยๆชกบ่อยๆกระดูกมวยเยอะครับ ภูมิต้านทานเยอะนี่เขาเรียกว่ากระดูกมวยดีฮะ
กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวครับก็เฉกเช่นเดียวกันครับ นักมวยที่จะก้าวไปสู่ยอดมวยไปเป็นมวยเก่งมวยเด่นมวยดังก็ย่อมต้องกรำศึกย่อมต้องปะทะต้องเจ็บต้องเหนื่อย
ก่อน
สารพัดนะครับ
นี่แหละครับมวยของศึกเกียรติเพชรมวยเอกเก่าไป มวยใหม่ๆที่จะขึ้นมวย มาเป็นมวยเอกแทนมวยรุ่นพี่ก็ก้าวขึ้นมาทยอยเป็นแผงเลยทีเดียวครับ มีทุกเวทน้ำหนักเลยทีเดียว
ก็เป็นการผ่องถ่ายสายเลือดครับ แน่นอนล่ะครับรุ่นเก่าๆก็โรยลงไปครับ รุ่นใหม่ๆก็เรียกว่าก้าวขึ้นมาแทนที่
นี่ก็ถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ครับวันวิเศษ ลูกบ้านใหญ่ แล้วก็เป็นสายเลือดดีด้วยครับ
ครับแต่ก็อย่าลืมนะครับวันจันทร์ที่สิบเก้าธันวาคมนี้ครับชมมวยฟรีแล้วก็มวยดีซะด้วยนะครับศึกนครพนมซุปเปอร์ไฟท์ช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่สนามมวยชั่วคราวตลาดพูนสุขตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับก็ไปดูสมิงดำฉอจรบุญครับเจอกับต้มยำกุ้งสอสอปกรณ์เพชรภูไทยสิทธิ์สารวัตรเสือ
คุณพ่อ
comeback กลับมาเจอกับรุ่งแสงตะวันสอภาราชนิวจองหวนสอสอมานิชชลบุรีเจอกับไทยสอจอเปียกอุทัยแก้วนาคาอบจนครพนมเจอกับกุมารเวททอตอกุ่นน้ำใสศักนาคาอบจนครพนมเจอกับวันผู้ใหญ่สอทอวินัยครับแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตออยแสงสินด้วยครับทุกอย่างฟรี
ครับที่ อ่า อ่าเนี่ยที่สำคัญชมคอนเสิร์ตออยแสงสินก่อนแล้วครับก่อนที่ชมมวยจบแล้วครับ สปิริตสปิริตของนักมวย รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรุ่นพี่รุ่นน้องครับเกมบนเวทีก็ต้องเต็มสูบเต็มร้อยนะครับ แต่ลงมาข้างล่างจบเกมแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันครับ
กรรม
กรรมการประภัยประเทศครับดูคะแนนแล้วก็ไปแล้วครับดาวรุ่งดวงใหม่ขึ้นมาแล้วครับเจิดจรัสเลยวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปติดตามผลงานของเขาว่าครั้งต่อไปจะชกกับใคร